วะเนี่ย
จอดเกะกะจัง ไม่รู้ที่ใครที่ใครเลย
เฮ้ยไอ้เอาถังขยะนี่มาขวางทางเว้ยเอาออกไป
ใจผมถอยออกไปไหนนะครับคุณผู้หญิงให้ผมจอดตรงนี้
นั่นแน่
มีข้อไหม
มึงเป็นใคร ที่กล้าขัดคำสั่งของกู
อ้าว ผมก็เป็นคนนะสิครับ
นี่วะ
ลุกขอจังหวะทีขอจังหวะสวยๆดีมากดีมาก
เฮ้ย นี่นะก่อน
ไปทำอะไรเขา
แกห้ามมาทำไม
เขามีบุญคุณกับแก้ว รถแก้วโดนซิลไป แล้วคุณคนเดียวมาส่งแก้ว
อ๋อ เอ็งชื่ออะไรวะ
ชื่อพลานครับ
แล้วเสือมาทำอะไรแถวนี้
ผมอยู่กรุงเทพ ผมจะมาเสี่ยงโชคหากินทางนี้
เอ็งมาหากินแถวนี้เอ็งรู้จักกับใคร
เคยมีคนรู้จัก แต่เดี๋ยวนี้คงจะตายไปหมดแล้ว
อ้าวเอะอะไรกันเหรอ
คุณพ่อ
อ๋อมีอะไรกันเหรอลูก
รถแก้วโดนขโมยค่ะแล้วคุณพรานแกช่วยมาส่งค่ะ
อ๋อเหรอริก แกช่วยจัดการขอบคุณแทนพี่ด้วยนะ แก้วไปอาบน้ำอาบท่าซะก่อนไป ให้อาเขาจัดการ
ค่ะ อ่ะน้ำ
เป็นไง ชื่นใจไหม
เฮ้ย อย่ามายิ้มหาสวรรค์อะไรอีกอะ ออกจากบ้านไม่ได้แล้ว
ครับ นี่แหละครับคือการขอบคุณ
กูบอกว่ามึงออกไปได้แล้ว ไอ้ลุงเรือรถ